มูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนา ร่วมกับ S Channel เสนอ รายการปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิต ช่วงที่ 1 ร่วมปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตโดยเปาซินเวอร์นาโน สูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดด น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ แป้งเด็กโคโดโมะ เครื่องสำอาง MTI The Professional Makeup Budget คิดถึงบริการรถเช่าคิดถึง Budget
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิต รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคม ให้สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ด้วยจิตแห่งความกรุณาจากพวกเราทุกคนค่ะ
ชีวิตของน้องก้าวที่ขาดแม่ แม่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ชีวิตของเขามีเพียงพ่อที่ป่วยเป็นโรคพาร์กินสัน มือไม้สั่นตลอดเวลา ไม่สามารถเข็นรถออกไปขายขนมฝักบัวได้ตามปกติ สิ่งที่พอทำได้คือทอดขนมอยู่ตามลำพังที่หน้าบ้านพัก แล้วรอเวลาให้น้องก้าวเลิกเรียนเพื่อขี่จักรยานออกไปขายตามตลาดชุมชน สนามฟุตบอลขี่ไปเรื่อยๆจนกว่าของจะหมด วันนี้ปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตได้มอบรถเข็นพ่วงมอเตอร์ไซค์ให้คุณพ่อน้องก้าวได้ใช้เพื่อขายขนม ชีวิตได้เปลี่ยนไปขายขนมได้มากขึ้น เริ่มมีรายได้ที่มากขึ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนชีวิต
มีสิ่งหนึ่งที่รบกวนความสุขของน้องก้าวนั่นก็คือ อาการป่วยด้วยโรคพาร์กินสันของพ่อ เวลาที่พ่ออาการหนัก น้องก้าวก็ได้แค่ถามด้วยความเป็นห่วง คอยหายาให้ทาน บีบนวดตามมือ ขึ้นไปเหยียบต้นขาที่ปวดเมื่อยของพ่อ พาพ่อไปโรงพยาบาลที่จังหวัดระยอง สิ่งหนึ่งที่เด็กคนหนึ่งจะทำให้พ่อได้ น้องก้าวทำทั้งหมดค่ะ เราเห็นคุณพ่อสั่นมากๆ เรารู้สึกยังไง
สงสารครับ
เคยคุณพ่อเคยสั่นจน จนเรารู้สึกว่ามันเยอะไปแล้วเคยถึงขั้นนั้นหรือยัง
เคยครับ
มันขนาดไหนอะคะ
แบบ หยิบของไม่ได้เลยครับ
ร้องไห้ไหม
อืม ก็ผมก็เอาผมถามพ่อพ่อกินยายังครับแล้ว เขาบอกยังไม่ได้กินข้าวผมก็ให้ข้าวพ่อกิน แล้วค่อยกินยา
แล้วหายเลยไหมคะ
ก็ ปกติลงครับแบบน้อยลงอะครับ แล้ว
เวลาเห็นพ่อสั่นมากๆอะ ใจน้องก้าวคิดยังไงอะ
อยากให้พ่อหาย
คุณพ่อเคยพูดเรื่องที่ให้น้องก้าวทำทุกอย่างเลยไหมคะไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าหรือขายของคุณพ่อเคยบอกไหมว่าทำไมถึงให้ทำ
เวลาพ่อไม่อยู่ แบบหนูจะได้ช่วยตัวเอง
ถ้าคุณพ่อไม่อยู่น้องก้าวจะทำยังไงอะ
ผมก็อยู่คนเดียวครับ
อยู่ได้เหรอคะ
ผมคิดว่าพ่อถ้าพ่อไม่มีผม ผมไม่รู้ว่าพ่อจะอยู่ ยังไงครับ
โอ้ไม่เอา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  ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง พ่อยังอยู่ไงคะพ่อยังอยู่ นะอย่าร้องไห้นะ รายการปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตได้ติดต่อสถาบันประสาทวิทยาที่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพเพื่อพาคุณพ่อของน้องก้าวมารักษาอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ คุณพ่อทราบใช่ไหมคะว่าโรคที่คุณพ่อเป็นน่ะพาร์กินสันเนี่ยตอนนี้อาการมันทรุดใช่ไหมคะ
ครับ
ทีมงานเราเนี่ยไปสืบเสาะมาแล้วว่า มีที่ที่จะทำให้คุณพ่อเนี่ยดีขึ้น กว่าที่เป็นอยู่ ดีใจไหมคะ
ดีใจมากๆเลย
ค่ะทีมงานจะพาคุณพ่อไปที่สถาบันประสาทวิทยาที่กรุงเทพ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะไม่เป็นไร คุณพ่อรู้สึกยังไงเมื่อมีคนจะพาไปรักษาอย่างจริงจังแล้วเราจะดีขึ้น
ดีใจมีกำลังใจเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกให้โตกว่านี้ไปหนึ่ง
นะคะ
ครับ
ทีนี้ไปน้องก้าวต้องไปด้วยไหมคะ
ไปด้วยครับ
ขอคุณครูหยุดเหรอคะ
ครับลาครูครับ
นะคะ เป็นยังไงบ้างคะทีเนี้ยคุณพ่อที่หนูห่วงห่วงบอกหนูไม่ห่วงตัวเองเลยหนูห่วงคุณพ่อถ้าไม่มีก้าวแล้วทำไงวันนี้คุณพ่อจะได้รักษาตัวแล้ว มีคนพาไปรักษารู้สึกยังไงครับ
ดีใจครับอยากให้พ่อหายแล้วก็แบบ หายเลยครับ ไม่มีกลับมาแล้ว ไม่สั่นจะได้กลับมาทำงานได้ครับ
แล้วหนูจะช่วยคุณพ่อยังไงคะ
ผมจะไม่เป็นเด็กดื้อ ผมตั้งใจเรียนครับ
ก่อนที่จะเดินทางไปที่กรุงเทพ รายการปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตได้พาไปยังสถานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นที่พ่อเคยพาน้องก้าวไปเที่ยวสมัยที่น้องก้าวยังเด็กและพ่อก็ยังมีสุขภาพดี
จำได้ไหมคราวที่แล้วน้องก้าวบอกมีฝันเล็กๆของน้องก้าวเลยน้องก้าวอยากจะไปไหนนะ
ระยองแหลมเจริญครับ
ไปทำอะไรครับ
กินอาหารนะพ่อครับ
ครั้งสุดท้ายที่กินนี่นานแค่ไหนแล้ว
ครับ เหลือ จำไม่ได้ครับลืม
นานแค่ไหนครับคุณพ่อ
รู้สึกจะ
ตั้งแต่คุณแม่ยังอยู่
ยังไม่ค่อย โรคภัยยังไม่มีตอนนั้น
ยังไม่มีนะคะ
แต่ก็ยัง7 ปีได้แล้วมั้ง
นานแล้วแล้วเราจำได้ไหมว่าเราชอบอาหารจานไหนที่สุดของร้านนั้นจำได้ปะ
จำไม่ได้ครับพ่อจำได้ตลอด
แล้วทำไมหนูถึงอยากไปอะคะหนูจะต้องประทับใจสิหนูถึงจำได้อะ น้องก้าวเป็นเด็กดีแบบนี้มีเหรอฝันจะไม่เป็นจริงเดี๋ยวทีมงานจะพาน้องก้าวคุณพ่อไปกิน ดีใจเปล่า
ดีใจครับ
การได้ไปกินอาหารทะเลที่ร้านแหลมเจริญริมชายทะเลระยองนั้น จะเป็นการย้อนอดีตที่น้องก้าวพ่อและแม่เคยเดินทางมากินด้วยกันนานมาแล้ว มันคือความสุขที่สุดเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะนึกได้และเก็บมันเอาไว้ในความทรงจำวันนั้นพ่อและน้องก้าว ได้ระลึกถึงความหลังในวันนั้นกันอย่างมีความสุข
ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านอาหารแหลมเจริญซีฟู้ดที่เลี้ยงอาหารน้องก้าวแล้วก็คุณพ่อแถมยังให้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆกับน้องก้าวอีกด้วยนะคะนี่แหละค่ะความสวยงามของสังคมไทยที่ยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของการให้อยู่ค่ะ
ซักผ้าตอนคืนเนี่ยนะ
ซักได้ ถ้าเปลี่ยนมาใช้เปาซิลเวอร์นาโน สูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดดช่วยขจัดแบคทีเรียทุกขั้นตอนลดกลิ่นอับต่อเนื่อง เปาซิลเวอร์นาโน สูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดด
คราบมันหนึบๆขนาดเนี้ยต้องไลปอนเอฟพลังเข้มข้นตรงเข้าสลายทุกคราบมัน ไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้างกำจัดคราบมันเยี่ยมไลปอนทั้งสองสูตร
หลบอยู่ข้างในทำไม ออกมาสนุกกับแป้งเด็กโคโดโมะดีกว่า ใหม่ แป้งเด็กโคโดโมะ Natural Soft Protection หอมอย่างมีคุณค่า ด้วยสารสกัดจากผิวส้มและตะไคร้หอม หอมสบายผิว แป้งเด็กโคโดโมะ
พบกับ MTI และทุกบทบาทของจอย มั่นใจเนียนใสไม่ retouch ด้วย MTI Style Collection Conceal Cake แป้งเค้กขายดีอันดับหนึ่งของ MTI ช่วยจอยได้มากเลยค่ะ MTI แป้งที่ดาราใช้ โทรหาเราสิคะ 026932480
ช่วงที่ 2 ร่วมปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตโดย เปาซิลเวอร์นาโน สูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดด น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ แป้งเด็กโคโดโมะ
ก่อนที่ทางรายการจะพาคุณพ่อน้องก้าวมารักษาตัวที่กรุงเทพทางรายการได้ทำความฝันของคุณพ่อน้องก้าวอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือพาน้องก้าวมากราบกระดูกของคุณแม่ที่จังหวัดนครปฐม ส่วนคุณพ่อเองก็มีเรื่องราวบางอย่างที่อยากจะบอกกับคุณแม่ของน้องก้าวด้วยค่ะสมมุติว่าเรามีเงินเราจะไปเที่ยวอยากจะพาลูกไปเที่ยวไหนคะ ตอนนี้
มันไม่มีความคิดเลยจะไปไหนก็ไปด้วยกัน ใจก็อยากจะไปทำบุญ
ที่ไหนอะคะ บอกได้ที่ไหนคะอยากไปทำบุญที่ไหนคะ อยากไปทำบุญที่ไหนคะ
อยากไป ป่าก็ไปกราบไหว้แม่เขา
อ๋อแล้วคุณแม่อยู่ที่ไหนอะคะ
ที่นครปฐม
อ๋อเป็นฮวงซุยเหรอคะ หรือเป็น
เป็น ในวัด
อ๋อเป็นกระดูกเก็บไว้อ๋ออยากพาไปไหว้แม่ ก้าวครับ นี่เป็นฝันของน้องก้าวเหมือนกัน น้องก้าวบอกน้องก้าวยังไม่เจอคุณแม่เลยตั้งแต่คุณแม่เสีย จะได้ไปไหว้กระดูกที่นครปฐม จะไปพูดอะไรกับคุณแม่คะ
ผม จะไปบอกว่า ผมขอให้พ่อหายเร็วๆ แล้ว ให้อยู่กับผมนานๆ หนูไม่อยากให้แม่เสียไปหนูอยากให้อยู่กับพ่อแม่ หนูไม่อยากให้แม่เสียครับ ผมคิดถึงคุณแม่มากครับ
ไม่ได้มาตั้งนานวันนี้พาลูกชายมาหา พ่อไม่มีเงิน ก็วันต่อไปพอดีพ่อจะมาหาพาลูกมาหาตลอด ขอให้ลูกไว้ใจ พ่อจะเลี้ยงดูให้ตลอดเลี้ยงให้ดีที่สุดไม่ต้องห่วง
หนูจะเป็นเด็กดีนะแม่
สบายใจเลยนะ
ไม่ต้องห่วงหนูนะหนูอยู่กับพ่อสบาย
ผมจะเป็นเด็กดี
หนูจะเป็นเด็กดีของพ่อแล้วเดี๋ยวหนูจะช่วยพ่อหนู
จะเรียนตรงส่ง
จะเรียนสูงๆเรียนให้จบไม่เกเร
ไม่เกเร แล้ววันหน้าหนูจะมาใหม่
แล้วหน้าหนูจะมาใหม่นะ แม่ไม่ต้องห่วงหนูนะไป
สวรรค์
สวรรค์ไปสู่สุคติเถอะ
ไม่ต้องห่วงพ่อกับหนู
ไม่ต้องห่วงหนูกับพ่อนะ
ครับก็คุณปรีชาเนี่ยนะครับเขาป่วยเป็นโรคพาร์กินสันนะครับ โรคพาร์กินสันเนี่ยเป็นโรคของผู้สูงอายุนะครับส่วนใหญ่ก็จะพบในคนไข้ที่อายุเกิน 65 ปีขึ้นไปนะครับ มีส่วนน้อยนะครับที่พบในคนอายุน้อยนะครับเช่นคุณปรีชานะครับอายุประมาณ 40 ต้นๆนะครับ ผมคิดว่าคุณคงต้องทานยาต่อเนื่องนะครับทานยาระยะยาวนะครับ ยาคงจะต้องมีการปรับเป็นครั้งคราวนะครับก็แนะนำให้คุณมาตรวจเป็นระยะ นะฮะอาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมหลายอย่างนะครับเช่นการตรวจเลือดบางอย่างนะครับการตรวจความจำนะครับเพราะว่าโรคนี้เมื่อเป็นหลายๆปีเข้าเนี่ยความจำอาจจะถดถอยลงนะครับอาจจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติม นะฮะ นอกเหนือจากนั้นคุณก็ควรจะทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับตรวจสุขภาพประจำปีนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอนะฮะทานอาหารที่มีประโยชน์ การทานยาควรจะอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อที่จะมีการปรับยาเป็นครั้งคราวนะครับขึ้นกับอาการของผู้ป่วยนะครับเพราะว่าโรคชนิดนี้แล้วเมื่อเป็นมาหลายๆปีเข้าเนี่ยจะมีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้นะครับเช่นว่าความจำของคนไข้อาจจะถดถอยลงนะครับหรือว่าพฤติกรรมอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ การเคลื่อนไหวอาจจะเชื่องช้ามากขึ้นนะครับหรือการตอบสนองต่อยาอาจจะเปลี่ยนไปเมื่อโรคเป็นมาหลายๆปีมากขึ้นครับ
ตองและทีมงานดีใจนะคะ ที่ได้ปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตน้องนพเก้าและคุณพ่อสำเร็จเสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งราย เรื่องอาการเจ็บไข้ของคุณพ่อ การไปหาหมอ รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ทุนการศึกษาของน้องก้าวจนถึงปริญญาตรี น้องก้าวสามารถจะเรียนจบจนเป็นวิศวกร ได้เป็นนักประดิษฐ์สมใจค่ะ
จากนี้ไปต้องเปลี่ยนชีวิตของเธอจากนี้ไปต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นวันที่มีความหมายและปล่อยให้ใจที่เคยสลายลบหายไปจากวันนี้จะต้องเปลี่ยนเพราะเธอยังคงมีฉันคอยช่วยเปลี่ยน
ซักผ้าตอนคืนเนี่ยนะ
ซักได้ ถ้าเปลี่ยนมาใช้เปาซิลเวอร์นาโน สูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดดช่วยขจัดแบคทีเรียทุกขั้นตอนลดกลิ่นอับต่อเนื่อง เปาซิลเวอร์นาโน สูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดด
คราบมันหนึบๆขนาดเนี้ยต้องไลปอนเอฟพลังเข้มข้นตรงเข้าสลายทุกคราบมัน ไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้างกำจัดคราบมันเยี่ยมไลปอนทั้งสองสูตร
หลบอยู่ข้างในทำไม ออกมาสนุกกับแป้งเด็กโคโดโมะดีกว่า ใหม่ แป้งเด็กโคโดโมะ Natural Soft Protection หอมอย่างมีคุณค่า ด้วยสารสกัดจากผิวส้มและตะไคร้หอม หอมสบายผิว แป้งเด็กโคโดโมะ
พบกับ MTI และทุกบทบาทของจอย มั่นใจเนียนใสไม่ retouch ด้วย MTI Style Collection Conceal Cake แป้งเค้กขายดีอันดับหนึ่งของ MTI ช่วยจอยได้มากเลยค่ะ MTI แป้งที่ดาราใช้ โทรหาเราสิคะ 026932480
ช่วงที่ 3 ร่วมปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตโดย เครื่องสำอาง MTI The Professional Makeup Budget คิดถึงบริการรถเช่า คิดถึง Budget
น้องก้าวโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
พวกวิศวะครับประดิษฐ์อะครับ
ประดิษฐ์อะไรคะที่อยากจะประดิษฐ์
ประดิษฐ์พวกรถเครื่องรถกระบะพวกเนี้ยครับ
นะคะตอนนี้สบายขึ้นแล้ว ขอบคุณคุณพ่อหรือยัง ที่ทำให้เรามีวันนี้ บอกรักคุณพ่อบ่อยไหมคะ
ผมบอกครับ
วันนี้คุณผู้ชมทางบ้านและพวกพี่อยากได้ยิน มองหน้าคุณพ่อด้วยเลย
ผมรักพ่อครับ
คุณพ่อล่ะคะ
ภูมิใจ แต่ไม่มีเขาก็ไม่มีแบบนี้หรอกผม
บอกรักลูกบ่อยไหมคะ
บอกเรื่อยเก๋ก็นอนกอดกันทุกคืน
เอาวันนี้บอกชัดๆเลยอีกครั้งหนึ่งมองหน้าคุณพ่อแล้ว
รักหนูมากนะพ่อดุด่าว่าก็อยากให้เป็นคนดี ทำดี ตั้งใจเรียนจะได้สบายไม่ต้องมาลำบากขายของเหมือนพ่อ
รักลูกแค่ไหนคะ
รักมากในชีวิตเลยฮะ
อาจจะมีใครบางคน ต้องเผชิญความเดียวดาย ในคืนที่เหน็บหนาว ลำพัง คืนที่ความหวังเริ่มอ่อนล้าจนเจือจาง เธอต้องอ้างว้างปวดร้าวและทรมาน
อาจจะมีบางวันที่ทำให้เธอต้องท้อและเสียน้ำตา ก็อยากให้เธอได้ฟังและโปรดได้รับรู้ว่า
จากนี้ไปต้องเปลี่ยนชีวิตของเธอจากนี้ไปต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นวันที่มีความหมายและปล่อยให้ใจที่เคยสลายลบหายไปจากวันนี้จะต้องเปลี่ยนเพราะเธอยังคงมีฉันคอยช่วยเปลี่ยนเปลี่ยนให้เธอได้มีแต่ความสุขใจและเปลี่ยนชีวิตของเธอให้พบกับความสดใส อีกครั้ง
อยากให้เธอได้บรรเทาแบ่งเบาความเหงาให้เธอคลายให้ทุกข์ที่ร้อนที่คอยทำร้ายนั้นเบาบาง ให้ลมช่วยพัดพา โบกโบยควันในใจ ให้เธอเย็นสบายอย่าได้กังวล อาจจะมีบางวันที่ทำให้เธอต้องท้อและเสียน้ำตา อยากให้เธอได้ฟังและโปรดได้รับรู้ว่า
จากนี้ไปต้องเปลี่ยนชีวิตของเธอจากนี้ไปต้องเปลี่ยนเป็นวันที่มีความหมายและปล่อยให้ใจที่เคยสลายลบหายไปจากวันนี้จะต้องเปลี่ยนเพราะเธอยังคงมีฉันคอยช่วยเปลี่ยนให้เธอได้มีแต่ความสุขใจและเปลี่ยนชีวิตของเธอให้พบกับความสดใส อีกครั้ง
อาจจะมีบางวันที่ทำให้เธอต้องท้อและเสียน้ำตา อยากให้เธอได้ฟังและโปรดได้รับรู้ว่า
จากนี้ไปต้องเปลี่ยนชีวิตของเธอจากนี้ไปต้องเปลี่ยนเป็นวันที่มีความหมายและปล่อยให้ใจที่เคยสลายลบหายไปจากวันนี้จะต้องเปลี่ยนเพราะเธอยังคงมีฉันคอยช่วยเปลี่ยน ให้เธอได้มีแต่ความสุขใจและเปลี่ยนชีวิตของเธอให้พบกับความสดใส อีกครั้ง
คุณผู้ชมคะยังมีผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคมรอการช่วยเหลือรอเราไปปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิต ถ้าหากคุณผู้ชมชมแล้วอยากจะร่วมกับเราปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตพวกเขาสามารถสมทบทุนมาได้ที่ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจบุญที่ทำให้พวกเรามีโอกาสไปปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคม ผงซักฟอกเป่า น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ แป้งเด็กโคโดโม แต่งหน้าทำผมโดย MTI เครื่องสำอาง MTI The Professional Makeup บริษัท Budget Car Rental จำกัด เรื่องราวของสองพ่อลูกจบลงแล้วต่อไปนี้พวกเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีโอกาสในอนาคต ส่วนคนที่ด้อยโอกาสในสังคมยังรอพวกเราไปปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตอยู่ค่ะ ครั้งหน้าเราจะไปปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตที่ไหนต้องติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ผมขอขอบคุณทุกอย่างที่ ท่านผู้ชมหรือใครที่ให้ผมมาผมขอขอบคุณ และ ถ้าผมคิดว่าถ้าผมไม่ได้ ผมอาจจะ เหมือนเดิม ชีวิตยังเหมือนเดิม อาจจะไม่มี คนมาช่วยอาจจะอยู่เหมือนเดิมแบบ ยากจนเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ แบบ
แล้วคุณพ่อ
อยู่กับคุณพ่อแล้ว ผมเรียนไม่จบ ผมก็ ต้องทำงาน ขายขนมเร่ร่อนเหมือนเดิมอ่ะ ผมก็ต้องขอบคุณ คนที่ให้ของผม และขอบคุณมากครับที่ให้ของผมแบบ ขอบคุณมากครับ
Oh.